วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ในสัปดาห์นี้นี่ เป็นวัตถุมงคลที่
ไฮไลท์อีกไหมอาจารย์
ถูกถามถึงมากตั้งแต่มีรายการเลย
ถูกถามถึงมาก
ใช่ตั้งแต่ทำรายการมาเลย และคนที่ถามทุกอาทิตย์เหมือนจะว่าได้ก็คือพระป๋อง
อันนี้น่ากลัวมากอาจารย์พูดอย่างนี้ผมกลัวกลัวยอดไม่มีเนี่ย
ถูกถามถึงมากที่สุด
พระป๋องถามด้วย
พระป๋องถามในไลน์กลุ่มเสมอเลยว่าอะไรอาจารย์เมื่อไหร่จะเอา
โอ้โห
วัตถุมงคลชิ้นนี้ออกมาผมรอเช่าอยู่
ถ้าพระป๋องถามนี่ก็ต้องพูดได้คำเดียวว่ามันไฮไลท์โคตร เพราะถ้าพระป๋องพูดนี่โอ้โหรู้ลึกรู้จริง
เดี๋ยวให้ดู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 
ให้ดูเลยอาจารย์
ให้ดูให้ดู
โอ้โห
ให้ดู
มาแล้วครับอันนี้คืออะไรครับอาจารย์พูดเลย
อันนี้นี่ข้างในเป็นไม้ไผ่
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่จระเข้ขบฟัน ไม้ไผ่ที่เป็นลายจระเข้ขบฟัน
ไม้ไผ่ ต้องเป็นลายนั้นด้วยโอ้โห
แล้วก็ กวงข้างในเขียนกระดาษเขียนยัน
ไม้ไผ่กวงด้วย
แล้วก็เขียนกระดาษเขียนยันอุดของหัวท้าย
ไม้ไผ่กวงเขาเรียกโป่งฟ้าป่ะอาจารย์อ๋อ
ใช่โปงฟ้า แต่ถ้าเป็นลายจระเข้ขบฟัน
โอ้โหลายที่หายาก
อันนี้เนี่ยคือตะกรุดนิ้วเพชรไพศวร หรือเรียกว่าตะกรุดไม้ครู
ฮะ ไม้ครูที่หลวงพ่อภูดังๆเนี่ยนะ
ใช่หลวงพ่อภูนี่แหละดังๆนี่แหละ
วัดอินเนี่ยนะ
วัดอินนี่แหละ
โอ้โหอาจารย์
แต่คราวนี้นี่ตะกรุดไม้หลายคนบอกเอ้าถ้างั้นผมไปเช่าตะกรุดวัดอินก็ได้ก็ไปเช่าแต่แท้เปล่า
แพงด้วยแท้หรือเปล่าก็ไม่รู้
แท้เปล่าก็ไม่รู้
แล้วอาจารย์ผมถามเลยเนี่ยอาจารย์ได้ตำราของใครมาไม้ครูอาจารย์เนี่ย
<laughs> วิชาการทำอันเนี้ยเราได้เมื่อสมัยเราเป็นเนน
เอ้ยอาจารย์
อันเนี้ยเราทำก็จริงแต่คนปลุกเสกเยอะหลายรูปมาก
ผมถามอันแรกเลยที่เมื่อกี้ผมถามค้างไว้ตำรา
ตำราเนี่ยเราได้เมื่อสมัยเราเป็นเนน
ตอนอาจารย์
เดินธุดงค์ในป่ากับอาจารย์
บวชเป็นเณรอะนะโอ้โห
ใช่เดินธุดงค์ในป่ากับอาจารย์ แล้วก็เข้าไปในถ้ำถ้ำหนึ่ง
จังหวัดไหนอาจารย์จำได้ไหม
มันจะอยู่ช่วงรอยต่อทางไปพัตบองเขมร
โอ้โหเพราะอาจารย์เดินป่าอยู่ในป่านะ
ใช่ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงรอยเพราะเราเพิ่งออกมาจากหมู่บ้านกะเหลี่ยงเอง
โอ้โห
มันจะติดกับเขตกะเหลี่ยง
สมัยตอนอาจารย์เป็นเณรนี่อาจารย์บุกไปถึงเขมรเลยเหรอ
โอ้เที่ยวทั่วไทยทั่วไปหมดอะ
โอ้โหสุดยอดอาจารย์
อาจารย์ก็รักมากเลยปักกดเรานั่งอย่างนี้อาจารย์ไปปักกดลิบๆเลย
หนีอาจารย์ไปนู่นเลยเหรอ
มองไป ก็บอกว่ามันงั้นไม่เก่ง
อ๋อ
สมัยก่อนนะ
ต้องให้อาจารย์สันโดษไปเลยอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
นั่นแหละอันนี้ได้ตำราเนี่ยได้จากในถ้ำ
ครับ
ในถ้ำ
ครับ
ตำราเนี่ยเขียน คนที่เราไปเจอเนี่ยไม่ใช่พระ
ไม่ใช่พระ
ศพเนี่ยไม่ใช่พระเป็นฤาษี
อาจารย์เจอ
เป็นแบบชาวบ้านอ่ะที่นับถือแบบแต่ง จะเรียกอะไรนะถือพจน์เหมือนฤาษีแต่คนที่นุ่งขาวห่มขาว
อ่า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  คนที่นุ่งขาวอ่า
นุ่งขาวห่มขาว
อ่าอ่า
แล้วเราก็ไปเจอตำราเนี่ยอยู่ในถ้ำตำราเนี่ยเขียนเป็นภาษามอญ
อืม โอ้ เจอเขมรแต่เป็นภาษามอญ
ใช่เป็นภาษามอญเป็นภาษามอญโบราณ
โอ้โห อ่า อ่า
คล้ายๆแบบภาษาเขมรนครวัดโบราณแต่กึ่งมอญ
ครับครับ
อาจารย์เป็นคนแปลและเขียนให้
คืออาจารย์ขออาจารย์อ่ะแปลให้แล้วเขียนให้
เป็นคนแปลและเขียนให้ เขาเรียกว่าตะกรุดนิ้วเพชรไพศวร
ตรงตัวงี้มาเลยอาจารย์
ใช่ตะกรุดนิ้วเพชรไพศวรเป็นความเชื่อของ ศาสนาพราหมณ์โบราณดิบๆเลย
ครับ
คือนิ้วเพชรไพศวรเนี่ยชี้ไปที่อะไร จะให้มีก็ได้จะให้ตายก็ได้
อ่าใช่
ก็คือนิ้วเพชรไพศวรนี่คือที่สุด
คือตามนั้นเลยแหละง่ายๆอ่า
ตามนั้นเลย ตามนั้นเลยแล้วก็กรรมวิธีในการสร้างเลขยันต์ต่างๆอักขระทุกตัวเนี่ยก็ระบุกันในตามตำรา
อืม
เราได้ตำราที่มาเราก็ไม่เคยทำจนปี
ไม่เคยทำ
45
45ครับ
เอาตำรานี่ให้อาจารย์ทองวัดสำเภาเชยดู
อ่า
แล้วอาจารย์บอกว่าหมอทำไมไม่ทำนี่เราเสกให้ บอกแล้วจะไปเอาไม้ไผ่ที่ไหนไม้ไผ่จระเข้ขบฟันน่ะ
อืม
แกก็เลยให้ลูกศิษย์แกนะเป็นคนหาไม้ไผ่มาให้
ครับ อาจารย์ทองให้ลูกศิษย์ไปหามาให้
หาไม้ไผ่มาให้
ได้ไหมอาจารย์
<coughs> ก็ได้มา
ได้ด้วย โอ้
ได้ไม้ไผ่จระเข้ขบฟันมาแล้วก็ ไอ้ชันโรงที่อุดหัวท้ายเนี่ยเรามี
อ๋อของอาจารย์เองอ่า
เป็นชันโรงใต้ดินอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนคาถาที่เขียนข้างในเนี่ยก็เป็นยันที่ เขาเรียกเปิดสามโลก
คือมันต้องเขียนใส่กระดาษสายัดอย่างเงี้ยอาจารย์
เขียนใส่กระดาษว่าว
อ๋อกระดาษว่าว
เป็นกระดาษว่าวไม่ใช่กระดาษสา
อืม
เขียนใส่กระดาษว่าวแล้วก็ บรรจุไว้ข้างในแล้วก็อุดหัวท้าย
อืม ครับ
พอกผง
ผงอะไรอาจารย์
ผงนี่คือเป็นผงดินในถ้ำผงดินกลางคลอง
ติดกลางคลองดินถ้ำ
ผงดินกลางตลาด
กลางตลาดด้วย
กลางวัดแล้วก็กลางสถานที่ที่มีการละเล่นการแสดง5จุด
อืมอืม
เอามาพอกแล้วก็เอาไปถักนั่นแหละเอาไปพอกแล้วก็มาถักลงแล้วก็ลงละ
ครับ
คนที่เสกคนแรกคืออาจารย์ทองวัดสำเภาเชย
อ๋อเสกให้เลย
ใช่คนที่สองคือหลวงพ่อสุขวัดตุยง
โอ้โห
คนที่สามก็คืออาจารย์หวานวรานควาย คนที่สี่คือหลวงพ่อจันทร์วัดปดีในมรณภาพแล้ว
โอ้โหโอ้โห
คนที่ห้าก็คือ มหาจรูญวัดไพโรจน์ประชาราม
โอ้โห
คนที่หกเลยก็คืออาจารย์ แก้ววัดสามะ
ดันแค่วาสามอด้วย
คนสุดท้ายก็คือพ่อตังเขียว
ปิดท้ายฮะ
อยู่กับพ่อตังเขียวอีก3 พรรษา
เนี่ยนะโอ้โห
คือมันถึงบอกว่าเป็น ที่สุดอะ
อาจารย์ผมถามหน่อยว่าสูตรของอาจารย์เนี่ยกับสูตรของพระอินทร์วัดอินทร์เนี่ยมันสูตรเดียวกันไหม จริงๆแล้วอ่ะ
จากการที่เราตามเรียนของ ไม้ครูวัดอินเนี่ย
อืม
ไม้ครูวัดอินใช้ไม้ไผ่ธรรมดาที่ช้างข้ามหรือชี้ไปทางทิศเหนือ
อ๋อ คือไม่ได้โป่งฟ้าไม่ต้องลายจระเข้ขบ
ใช่ไม่ได้ใช้จระเข้ขบฟัน
ไม่ต้องเป็น
ใช่ส่วนยันข้างในเนี่ยเขาเดินไปรัตนมาลา
อ๋อยันก็ไม่เหมือนกัน
ยันก็ไม่เหมือนกันยันวัดอินเนี่ยเดินไปรัตนมาลาแต่ยันตำราเราเนี่ย ว่าด้วยเรื่องการเปิดสามโลก
หมายความว่าไงอาจารย์เปิดสามโลกผมมาถามอาจารย์อ่ะ
เป็นยันพระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์
แล้วพุทธคุณมันยังไงอาจารย์
มันยิ่งกว่า
มันยิ่งกว่า
<laughs> ยิ่งกว่า
เออเหรอ
มันยิ่งกว่าวัดอินทร์
เออเหรอ
มันยิ่งกว่ามันเป็นยันที่ว่าในเรื่องพระพุทธเจ้า แสดงพุทธโอวาทปาติโมกข์
อันนี้มันยิ่งกว่าอาจารย์
ยิ่งกว่า
อืม
คือเปิดทั้งสามโลก ให้รับรู้ถึงการเดินสายกลางและเข้าสู่นิพพาน
เดินสายกลางแล้วเข้าสู่นิพพานเลย
ใช่แต่ตำรานี้เป็นความเชื่อของศาสนาพราหมณ์นะ
อ้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกดินต่างๆเนี่ยจะเป็นดินอาถรรพ์ตามที่ พราหมณ์กำหนดเอาไว้
ครับ
ส่วนกรรมวิธีการเสกเนี่ยคาถาก็ดีเลิกยามต่างๆก็ดีเนี่ยถูกกำหนดโดย หลักความเชื่อของการนับถือศาสนาพราหมณ์
อืมแล้วใบนี้มีใบฝอยไหมอาจารย์
มีใบฝอยดิให้ดูเลย เนี่ย จะมีใบนี้แนบไปให้ด้วยทุกคน
อ๋อ มีใบฝอยให้เรียบร้อยวิธีการใช้
เนี่ยใบฝอยเลยที่เดิมๆเลยเนี่ยเห็นไหม
อันนี้ของเก่าของเดิมเลยเพราะว่าถ้าของใหม่มันจะมีเขียน
ของเดิมเลย ข้างล่างใช่ถ้าของใหม่มันจะต้องมีที่อยู่รายการอันนี้เดิมๆเลย
อ่า อ่าอันนี้ไม่มีอันนี้เดิมๆเลย
อันนี้เลยเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ไอ้คาถาไม่ต้องพูดนะคาถาเนี่ยมันจะคล้ายๆแบบ คือวิชาเราไม่เหมือนวัดอินทร์
อ่า
คาถาเนี่ยขึ้นว่าโอมนมัสสิวารยะก็คือโอม พระศิวะ
อ๋อเอ้าไม่เหมือนวัดอินทร์เหรออาจารย์
เห็นไหม ไม่เหมือนวัดอินทร์ก็คือเป็นคาถาพุทธอันนี้เป็นคาถาว่าในเรื่องการสรรเสริญพระศิวะไงถึงบอกว่าเนี่ยคือ
อืม อันนี้ก็เท่ากับคาถาเหมือนพราหมณ์เหมือนฮินดูไปเลยงั้นเหรออาจารย์
ใช่ อันนี้คือถอดจากตำราโบราณไม่มีที่ไหนมี แล้วเราก็คาถาบทนี้ไม่เคยเจอที่ไหนด้วย
อ๋อ คืออาจารย์ถอดจากไอ้ใบที่อาจารย์เจอนั่นเลยตำรานั่นเลยเหรอ
ใช่ ตำราโบราณเลยเนี่ยว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาที่อัญเชิญคุณของพระศิวะลงมาอยู่ในตะกรุดเลย
แล้วพุทธคุณอาจารย์
เขาเขียนเนี่ยเราถอดออกมาเลย
อาจารย์ถอดความมาใช่ไหมอาจารย์
เนี่ย ใช่คาถาบทนี้เป็นการอัญเชิญพระศิวะผู้เป็นเจ้าเพื่อขอพรขอบารมีจากองค์ท่านให้ประทานพร ที่เราต้องการและให้ท่านช่วยรักษาโรค กันสรรพภัยทั้งหลายทั้งปวงมิให้มาแพร่พาน
ครับ
ให้ท่านประทานความร่มเย็นเป็นสุขให้บังเกิดแก่เราและครอบครัว ให้ท่านประทานทรัพย์สินเงินทองและโชคลาภมาสู่ผู้บูชาคือตัวเราเนี่ย อันนี้คือถอดตำรามาให้เลย
อืม มีพุทธคุณก็อย่างตามที่อาจารย์พูดคลิปที่ในตำรานั่นเลย
ครบเลย
วิธีใช้ก็คาดเอวอาจารย์ครับ
เมื่อสมัยอดีตเนี่ย พราหมณ์เนี่ยต้องใช้เวลาในการ บวงสรวง
อืม
บูชายัน
ครับ
สรรเสริญพระศิวะแบบ
ครับ
เกือบทั้งชีวิตอ่ะ
อืม
เพื่อต้องการให้พระศิวะมาประทานพร
ครับ
ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้
ครับ
ถ้าเรา ศึกษาคัมภีร์รามายณะคือว่าด้วยเรื่องความเชื่อของศาสนาพราหมณ์เนี่ยเราจะเห็นว่า ฤาษีมหาฤาษีหรืออีสีต่างๆเนี่ย
อืม
แม้กระทั่งกษัตริย์แพทย์สูตร
ครับ
หรือจันทานเนี่ย
ครับ
ก็ทำการบวงสรวงพระศิวะ
อืม
เพื่อขอให้พระศิวะมาประทานพร
อืม
แต่มาหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
แล้วก็บางทีชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยพระศิวะก็ไม่มาประทานพรให้
อืม
มันไม่มีอะไรไปยืนยันได้ว่าพระศิวะจะมาประทานพร
อ่านั่นน่ะสิ
แต่ตะกรุดเนี่ยได้อัญเชิญความเชื่อเรื่ององค์พระศิวะทั้งหมด ลงมาบรรจุอยู่ในไม้ครูนิ้วเพชรพระอิศวร
อืม ครับ
เปรียบเสมือนว่าอันเนี้ยเป็นตัวแทนของพระอิศวร ซึ่งเราใช้คุณของพระอิศวรได้เลยโดยไม่ต้องขอพร
อ๋อเราใช้คุณได้เลยไม่ต้องไปขอพร
ไม่ต้องไปขอพรนี่คือเคสชั้นสูงก็เลย
เพราะอย่างที่อาจารย์พูดว่าเราขอพรก็ไม่รู้ท่านจะมาให้พรเราหรือเปล่า
ใช่ เมื่อสมัยอดีตเนี่ย อาจารย์ทองเนี่ยท่านไปบูรณะวัดดอนตะวันออก
ครับ ครับ
ที่ปานาเละซึ่งเป็นวัดร้าง
ครับ ครับ
และก็เป็นวัดที่คนไม่ค่อยเข้าไปเพราะมันไม่ค่อยเจริญ
ครับ
พอเสกแล้วนี้เสร็จเนี่ยอาจารย์เนี่ยเอาตะกรุดไปไว้ใต้ฐานพระประธาน
อาจารย์ทองเนี่ยนะ
ด้วยคุณวิเศษของตะกรุดเนี่ย
ครับ
เลยดึงคนเข้าไปบูรณะวัดแบบมหาศาลรวดเร็วมากจนวัดเจริญ
ถล่มทลาย อืม
นี่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าก็เปรียบเสมือนเอานิ้วเพชรพระอิศวรเนี่ยไปชี้ณสถานที่นี้ให้สถานที่นี้เกิดความเป็นมงคลขึ้นมา
ครับ
เกิดความร่มเย็นขึ้นมา
ครับ
การที่เราพกติดตัวเนี่ยพระศิวะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นภูตภูเตศวรอยู่แล้ว
ครับ
เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจทั้งหมดอยู่ในการดูแลของพระศิวะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า เราพกเอาไว้พวกภูตผีปีศาจไม่มายุ่งกับเรา
ไม่มายุ่งแน่นอน
แล้วเราก็ปราบได้ด้วยต่างหาก
อืม
ส่วนเรื่องความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายก็คือขนาด พวกมหาเทพมหาพราหมณ์ คุรุทั้งหลายก็ยังต้องบูชาสรรเสริญพระศิวะเพื่อให้มาประทานพร
ครับ
เพื่อหวังพรของพระศิวะ
ครับ
แต่อันนี้คือเราไม่ต้องไปสรรเสริญเยินยออะไร เราพกติดตัวก็เปรียบเสมือนคุณของท่านอยู่กับเราตลอดเวลา
อาจารย์แล้วมันมีกฎข้อห้ามอะไรไหมครับอาจารย์ในการพกเนี่ย
ห้ามหายอย่างเดียว
ห้ามหายอย่างเดียวอย่างอื่นไม่มีเลยเหรออาจารย์
ไม่มี
ลอดราวตากผ้า
ได้เลยเต็มที่
ใต้สะพานหัวเดียว
พกแล้วมีอะไรกับผู้หญิงก็ไม่เสื่อม
ฮะ
จริงๆเขามีระบุไว้ในตำราเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าพระศิวะเนี่ยเป็นเทพผู้ทำลายล้างและก่อเกิด
ครับ
ทุกสรรพสิ่งจะก่อเกิดขึ้นมาได้ก็เกิดจากการสมสู่กัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการสมสู่สำหรับพระศิวะเนี่ยมองเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
ธรรมดา
อืม
ไม่ได้ผิดหลักอะไร
ครับ
การที่เรามาพกแล้วไปมีอะไรกับผู้หญิงก็ดีมีอะไรกับ คนต่างๆก็ดีมันเป็นเรื่องที่พระศิวะบอกเป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาแต่สิ่งที่เราจะได้จากการบูชาตะกรุดนิ้วเพชรไฟสวนเนี่ย เราจะได้คุณวิเศษที่คนอื่นก็หาแทบตายทั้งชีวิตก็หาไม่ได้
คือ
ก็คือคุณของพระศิวะโดยตรง
อ๋อที่อาจารย์บอกใช้
เราจะเห็นว่าตามวัดแขกต่างๆเนี่ย
ครับ
มีการไปไหว้มีการไปทำพิธีบูชายันมีการอะไรต่างๆเพื่อหวังพระศิวะมาประทานพรแต่ไม่มีใครเห็นได้นะว่ามาไม่มา
ใช่อย่างที่อาจารย์พูด
เพียงแต่ว่าได้ความสบายใจอย่างเดียว
ครับ
แต่ตะกรุดเนี่ยครูบาอาจารย์ที่ทำการพุทธาภิเษกปลุกเสกเทวาภิเษกต่างๆเนี่ย ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าในขณะที่เขาทำการพุทธาภิเษก มีเทพอินเดียองค์หนึ่ง
ตามอาจารย์
มีสร้อยร้อยด้วยหัวกะโหลก
อ้าวก็ใช่เลยทั้งนั้นอ่ะ
มาร่วมอวยพรกับตะกรุดชุดนี้ ครูบาอาจารย์ที่ทำการปลุกเสกยืนยันแบบนี้ทุกคน
โอ้โห
แล้วก็หลายคนไม่รู้จักพระศิวะด้วย
แต่พูดลักษณะมาใช่
ครูบาอาจารย์ที่แต่บอกว่ามีเทพองค์นี้มาร่วมอวยพรด้วย
ก็คือมันก็ใช่แหละเทพพวกเนี้ย
ก็คือมันก็ใช่เลย
เออ
และคราวนี้ออกมาจากพระที่ สุปฏิปันโนทั้งหลายเนี่ยที่เป็นครูบาอาจารย์หลายๆองค์เนี่ยมันก็ยืนยันได้ว่า
ใช่ ถูก
มันเป็นเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้
อืม อาจารย์แล้วอย่างเงี้ยไอ้ตะกรุดเนี่ย จริงๆนะควรจะห้อยสูงห้อยต่ำอาจารย์
ได้หมด
ได้หมดเหมือนกันโอ้ใช้ง่ายแล้วเนี่ย
ก็ที่รีสอร์ทอะลูกน้องที่รีสอร์ทเจ้าเนียมเนี่ย
ครับ
เอาไปให้ลูกแขวน
อาจารย์ให้ไปใช่ไหมอาจารย์
ให้ไป ลูกไปโดนเขาฟันอะเสื้อขาดหมดไม่เข้า
ไม่เข้าเลยเหรอ
ไม่เข้าเลย
งี้เพราะว่า
แล้วก็ไม่ใช่คนเดียวด้วยนะ ทั้งทุกคนเลยที่เอาไปพกมีประสบการณ์กันทุกคน
งี้คุณวิเศษของตะกรุด ไม้ครูนี่จริงก็ไม่ใช่อุดมหาอุดอย่างเดียวเมตตาก็มี
มันไม่ใช่อุดนะ ก็คือไม่อุดปืนอุดอะไรคือมันจะทำให้เราไม่ไปเจอเรื่องพวกนั้นด้วยนะ
มันไม่ใช่ ถ้าสูโดนไฟก็ไม่เข้าก็คือคงกระพันไปในตัวอย่างเงี้ยอาจารย์
ก็เป็นทุกอย่าง
ที่แปลว่าครอบจักรวาลได้
ก็ใช้คำนั้นได้เลย
อืม
พวกที่บ้านเราพกกันทุกคนนะไปดูได้
ใช่ใช่
แม้กระทั่งจะก๊อปมันก็มีมันก็ร้องใช่ใช่เนี่ยมันก็พกมันไม่บอกเลย
ใช่ ผมมีครับผม
มันพกมาตั้งนานแล้วเนี่ย
มีนานแล้วครับ
แม้กระทั่งแค่นี้ก็ได้ไปใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ใช่
เพราะว่าใครที่มาใกล้ชิดเราเนี่ยเราจะให้เราถึงบอกกันเหลือไม่เท่าเดิม
ใช่แล้วอาจารย์บอกว่าไอ้เนี่ยห่วงมากเก็บไว้ดีๆแล้วกัน
ใช่แล้วก็บอกทุกคนว่าใครที่ได้ไปคือให้ดูแลรักษาดีๆเพราะทำใหม่ไม่ได้แล้วยากมาก
ทำไมไม่ได้เลยอาจารย์
ไม่มีเวลา เราทำได้แต่ใครจะเสก
เออ
<laughs> เกจิที่เสกไปหมดแล้ว
เออ
ใครจะเสกอ่ะ
ตอนนี้เหลืออาจารย์เพราะเขียวนะ
ตาหลวงแกก็เสกไม่ได้นะ
อ้าว
จริงๆจริงๆแล้วตาหลวงบอกว่า ท่านใช้คุณของคุณพระ ในวันที่เข้าพรรษา
อ๋อ ใช้คุณพระช่วย
ก็เปรียบเสมือนว่ายันตัวเนี้ยเป็นยันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์
อืม
เพราะฉะนั้นตาหลวงเนี่ยก็คือเอามาเสกในวันที่เข้าพรรษาคือพระจะลงปาติโมกข์ทุกวัน
อืม อืม
เปรียบเสมือนว่าพระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมนี่เอง
อืม
คือที่ตาหลวงบอกแต่เราก็ว่าแกก็ต้องเสกกันแหละ
อ่าใช่
ใช่ไหมแต่คือนี่แกก็เอาภูมิปัญญาแกใส่ลงไปในตะกรุด
ใช่ ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าจะให้ตาหลวงมานั่งทำแบบนี้โดนถีบแน่นอน
<laughs> โดนที
<laughs> แกไม่มีเวลาขนาดนั้นแล้ว
อ่า
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ